ทีนี้หลังจากที่เจ้าตัว walk ของเรา ทำการ วิ่งไปครบ เราก็มากด set up เหมือนเดิม แต่ทีนี้เจ้าตัวละครของเรามีการเดินมีการเคลื่อนที่ครับ ซึ่งตอนนี้มันเคลื่อนที่ตามแกน Z นะเราก็เลือกเป็น locomotion แกน Z เป็นบวกนะครับ แล้วก็การเดินของเราเป็น walk cycle นะครับ แบบว่ามันจะวนลูปไปเราก็เลือกเป็นแบบ cycle action เหมือนเดิม ครับที่เหลือเลือกเป็น use default ให้หมด เสร็จแล้วกด confirm นะครับ มาที่โหนดในตัว Miarmy เหมือนเดิม ที่ตัว action ของเรา เจ้าตัว walk action นี้ก็เหมือนเดิมครับ กด Shift P unparent ออกมาก่อนนะ แล้วก็ export เฉพาะตัวนี้นะ ที่เมนูไฟล์นะครับ export selection ตัวนี้ผมก็จะ export ไปในโฟลเดอร์ action ของเรา ตั้งชื่อเป็น Gremlin Action Walk